ดิฉันใช้บริการที่ VitalLife ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ตอนมา VitalLife ครั้งแรกเนี่ยกลุ้มใจมากเลย เพื่อนๆทักว่าอายุ 50 เนี่ยหน้าไป 60 แล้ว แก้ปัญหาได้หลากหลายวิธีมากก็ไม่ success สักวิธีหนึ่งก็เลยตัดสินใจมาที่ศูนย์ skin กับ aesthetic ของ VitalLife นะคะ ก็ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอที่ดีมากเลย คุณหมอแนะนำให้ทำ PRP การทำ IV เนี่ยคุณหมอบอกว่าปลอดภัยมากเลยเพราะว่าใช้เซลล์ของตัวเราเองนะคะ หลังจากทำแล้วเนี่ยผิวหน้าดิฉันดีขึ้นมากเลยค่ะ ตัว texture ของผิวก็ดีขึ้นดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ประทับใจทั้งคำแนะนำของคุณหมอ แล้วน้องๆพยาบาลที่ดูแลเหมือนเราเป็นครอบครัวเลยค่ะ ทุกๆคนน่ารักมากเลยค่ะ ก็คิดว่าอย่างไรแล้วจะใช้บริการของ VitalLife ไปเรื่อยๆค่ะ ก้าวสู่ปีที่ 20 ของ VitalLife ดิฉันขอถือโอกาสนี้อวยพร ขอให้ VitalLife นะคะ เจริญเติบโตใน Business แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานใน VitalLife นี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ดูแลลูกค้าน่ารักอย่างนี้ตลอดไป ดูแลเป็นที่ปรึกษาให้สาวๆด้านความงามอย่างนี้ตลอดไปนะคะ